พระบรมราชโองการโปรดเกล้าประกาศ พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภาพุทธศักราช 2567 ด้วยได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศพระราชกฤษฎีกา เรียก ประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภาพุทธศักราช 2567 ผมจึงขอเชิญท่านสมาชิกทุกท่านนะครับโปรดยืนขึ้น รับฟังพระบรมราชโองการครับ และขอเชิญท่านเลขาธิการได้อ่านพระบรมราชโองการครับ
พระบรมราชโองการ พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา พุทธศักราช 2567 ให้ไว้ณวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งรัฐ สมควรที่จะเรียกประชุมรัฐสภาเป็นการประชุมสมัยวิสามัญ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 122 และมาตรา 175 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกา เรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา ตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
เชิญนั่งครับ ครับเลือกที่ประธานจะแจ้งต่อ